สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ขาวันนี้นะคะมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะคะช่วงเย็นนะคะพี่ช่วงเย็นนะถ้านั้นไม่ติดภารกิจอะไรหรือว่าว่างนะคะพี่ก็จะลงอีกหนึ่ง EP นะคะค่ะฝากพี่ๆนะคะกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดหน่อยนะคะเวลาที่นัดทำคลิปนะลง YouTube นะคะจะไปแจ้งเตือนที่เครื่องพี่นะคะพี่ขาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่ขอแจ้งโปรโมชั่นทางร้านก่อนนะคะพี่พระโปรโมชั่นทางร้านนะคะพี่องค์ละ300คู่ละ500นะคะพี่ระบบเก็บเงินปลายทางนะคะยังคงต้องเก็บนะคะ50บาทค่ะพี่ท่านใดปิดพระ4รายการ 1,000 บาทนะคะทางร้านก็ขอเก็บเพิ่ม50บาทนะคะพี่สำหรับพระโปรโมชั่นนะคะเราจะมีโปรโมชั่น2รายการนะคะพี่ขารายการแรกคือพระองค์ละ300คู่ละ500รายการที่2คือพระองค์ละ600ซื้อจับคู่ใน1 EP นะคะลดทันทีเลยค่ะ200บาทเหลือแค่ 1,000 บาทนะคะพี่ขาวัตถุมงคลจากทางร้านก็เช่นกันนะคะพี่ท่านใดสนใจพระองค์ไหนว่าจะเป็นพระบูชาพระเครื่ององค์เล็กๆสามารถทักไลน์หาแม่ค้าได้ค่ะพี่ขาโทรมาก่อนนะคะโทรมาก่อนก็ได้ค่ะทักไลน์ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะโทรมาก่อนนะแม่ค้าจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าพระองค์ไหนยังอยู่ไหมหรืออย่างไรนะคะพี่ขาโปรโมชั่นของทางร้านนะคะปิดพระนะคะครบ 1,000 บาทนะคะจะแถมนะคะพี่จะแถมเป็นกล่องพระของขวัญไปให้นะคะพี่ขาเป็นแบบนี้นะคะพี่ถ้านัดติดพี่ท่านใดนะทักมาได้ในรอบถัดไปนะ EP นี้ EP ที่97นะคะพี่ขา97นะถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดต้องขออภัยนะแถมเป็นเวสสุวรรณนะคะของมีไม่เยอะนะคะพี่ถ้าพี่โทรมาช้ากว่าเขาก็จะได้เป็นองค์อื่นไปแทนนะคะพี่ขานี่ค่ะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ถ้าพี่โทรมาแรกๆเลยนะคะพี่ได้2กล่องนี้แต่พี่ปิดไม่ทันเขาไม่ทันพี่ท่านอื่นนะพี่ก็ได้ของแถมเช่นกันแต่จะเป็นพระองค์อื่นไปนะคะพี่ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของพี่นะคะแจ้งช่องทางติดต่อแม่ค้าค่ะพี่ช่องทางติดต่อแม่ค้านะคะพี่ขาสแกน QR Code ได้เลยค่ะจะเพิ่มเพื่อนเข้ามา98แล้วนัดพระเครื่องหรือไม่ก็โทรมาก็ได้นะคะพี่ขาเพิ่มโดย ID Line นะคะเบอร์นี้ค่ะ 0626172609 นะคะพี่ค่ะพี่มาชมพระองค์แรกกันก่อนนะคะพี่องค์แรกนะคะพี่เป็นชินราชเนื้อสองกษัตริย์นะคะพี่ค่ะพี่ขานี่ค่ะสวยงามแบบนี้ค่ะพี่ขาชินราชนะคะเนื้อสองกษัตริย์นะคะพี่ขาด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะถอดซุ้มให้ชมนะคะค่ะด้านข้างองค์พระนะคะค่ะด้านหลังองค์พระจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ขาเดี๋ยวแม่ค้าซูมให้นะคะพี่นี่ซูมมาจะเห็นชัดเจนค่ะพี่ขานี่โค้ดนะคะ number นะคะอยู่ที่เลข62นะคะพี่จะต้องตรงกับเบอร์ที่ซุ้มนะคะพี่ที่ซุ้มก็เช่นกันค่ะซุ้มสามารถถอดได้นะคะพี่ปี 2500 ซุ้มสามารถถอดได้ค่ะค่ะพี่ค่ะชินราชนะคะพี่นี่ค่ะด้านข้างของพระองค์พระนะคะพี่จะเป็นเวสสุวรรณนะคะจะเป็นพระเวสสุวรรณนะคะทั้งสองข้างเลยค่ะพี่ขาเป็นพระเวสสุวรรณนะคะค่ะปี 2500 นะคะพี่ขาค่ะแสงจะสะท้อนไฟเล็กน้อยนะคะพี่แต่ว่าแม่ค้าจะพยายามปรับให้นะคะพี่ขา ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดนะคะพี่ขาแล้วจะยกให้ชม ใต้ฐานองค์พระอีกครั้งหนึ่งค่ะนี่ค่ะ ขนาดนะคะพี่อยู่ที่5นิ้วนะคะพี่ขาหน้าตักหลวงพ่อนะองค์พระพุทธชินราชอยู่ที่5นิ้วนะคะพี่ซุ้มนะคะจากซุ้มบนนะคะล่างสุดนะคะอยู่ที่12นิ้วโดยประมาณนะคะพี่ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะถอดซุ้มให้ชมนะคะถอดซุ้มออกมาแล้วพุทธชินราชจะสวยงามเหมือนกันค่ะอย่างนี้นะคะพี่ถอดซุ้มได้นะ number ที่ซุ้มนะคะจะตรงกับใต้ฐานนะคะ ข้างๆนะคะพี่ number 62ค่ะพี่ขา ซุ้มใส่ไม่ยากนะคะแต่เวลาที่แม่ค้าแพ็คไปให้นะคะจะต้องถอดซุ้มออกนะคะพี่ขาป้องกันการผิดพลาดหรือว่า หักเสียหายนะคะพี่ต้องขออภัยนะใส่แบบนี้นะคะใส่ไม่ยากค่ะพี่ขาใส่แบบนี้ก็จะสวยงามเลยค่ะพี่นะคะใต้ฐานองค์พระนะคะจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋า ชมรอบๆองค์พระนะคะพระสวยมากค่ะองค์นี้สวยจริงๆค่ะพี่ number ที่62นะคะพี่จะสะท้อนไฟหน่อยนะคะต้องขออภัยพี่ด้วยค่ะ ถ้าเป็นพระที่มีสองสีนะคะไฟจะสะท้อนค่ะพี่ขา นี่ค่ะ ด้านข้างองค์พระพี่สามารถขอข้อมูลทางไลน์ได้นะคะพี่ขาขอความชัดเจนทางไลน์ได้ขอพระเพิ่มเติมได้หรือไม่ก็โทรมาสอบถามแม่ค้าได้นะคะพี่สำหรับพี่ท่านใดเนาะที่ไม่ได้เล่นไลน์นะคะไม่มีแอปนะคะ ค่ะพี่ขาชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่พระพุทธชินราชนะคะพี่ 1,800 บาทจ้ะพี่จ๋า 1,800 นะค่าจัดส่งที่100องค์นี้สวยมากนะคะเป็นเนื้อสองกษัตริย์นะคะพี่ขา ค่ะ ค่าจัดส่งที่100เป็น 1,900 ค่ะงดงามมากค่ะพี่นะคะระบบเก็บเงินปลายทางนะคะอยู่ที่ 1,900 ระบบโอนเงินสดนะคะพี่อยู่ที่ 1,800 ค่ะเราไม่คิดค่าจัดส่งนะคะพี่ เก็บเงินปลายทางต้องบวกเพิ่มนะคะ ถ้าระบบโอนเงินนะแม่ค้า save ให้ลูกค้าค่ะจัดส่งฟรีไปรษณีย์ไทยค่ะพี่ขาต่อไปนะคะพี่ชมรัตนะค่ะ พระรัตนะนะคะกุอยุธยานะคะพี่ลงทองในกุนะคะเป็นปางแบบนี้ค่ะพี่ปางนั่งแบบนี้นะคะ ทรงเครื่องสวยงามมากค่ะพี่ขาค่ะเป็นพระกุเก่านะคะเป็นโลหะลงทองในกุนะคะพี่ขา ค่ะประมาณนี้เลยพี่ท่านใดชอบนะความสวยงามสวยงามมากค่ะพี่ หรือตั้งหิ้งตั้งพานขนาดเล็กๆได้ค่ะพี่ขา พระพักตร์สวยงามแบบนี้ค่ะทรงเครื่องมานะคะพี่นี่ค่ะสวยงามแบบนี้นะคะพี่ขาใต้ฐานเป็นดินไทยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นดินไทยแบบนี้เลยเดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้นะคะพี่จ้ะ ขนาดไม่ใหญ่มากค่ะพี่ตั้งหิ้งตั้งพานได้จ้ะ เนาะพี่ท่านใดจะนิมนต์ไปไว้ที่ทำงานก็ได้นะจ๊ะพี่นี่ไปอยู่ในสำนักงานอะไรก็สวยงามค่ะพี่ขา องค์พระมีความ สวยงามมากค่ะ จากเศียรนะคะศีรษะองค์พระนะคะเศียรค่ะเศียรองค์พระอยู่ลงมาที่8นิ้วค่ะหน้าตักนะคะพี่ขานี่ค่ะอยู่ที่3นิ้วจ้ะพี่ค่ะ 1,500 นะคะพี่ขาสำหรับรัตนะองค์นี้นะคะพี่ 1,500ค่ะสวยงามมากเลยค่ะพี่ค่ะสวยงามจริงๆนะคะองค์จริงสวยมากค่ะพี่หาค่ะ 1,500 นะค่าจัดส่งระบบเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม100เป็น 1,600 ถ้าระบบโอนเงินนะคะพี่ทางร้านนะคะจัดส่งฟรีนะคะพี่หานั้นนะคะแพ็คสินค้าอย่างดีนะคะพี่ไม่ต้องกังวลนะค่ะจะแพ็คอย่างดีเลยค่ะใต้ฐานของพระเป็นดินไทยแบบนี้นะคะพี่รอบๆเป็นแบบนี้จ้ะสวยงามมากค่ะพี่ขาค่ะต่อไปนะคะพี่ชมพระพุทธเจ้านะคะพี่ปางทรมานตนนะนี่จ้ะปางทรมานตนนะคะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าด้านหน้าจะเป็นแบบนี้จ้ะชัดไหมจ๊ะเดี๋ยวแม่ค้าขอปรับไฟหน่อยนะให้ไฟส่องเข้ามาพี่ได้เห็นชัดๆขององค์พระนะจ๊ะพี่นี่จ้ะปางทรมานตนนะคะพี่ค่ะสวยงามแบบนี้ค่ะพี่นี่สวยมากจ้ะด้านหลังพระนะจ๊ะพี่ค่ะดูแบบอะไรนะพี่ดูมีพลังอะจ๊ะพี่จ๋าเข้มขลังใต้ฐานของพระจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่เดี๋ยวนะจะซูมให้พี่เห็นใกล้ๆนะคะค่ะด้านหน้าองค์หลวงพ่อนะองค์พระนะจ๊ะพี่จ๋าปางทรมานตนนะพุทธเจ้านะค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะวัดขนาดให้พี่นะคะวัดขนาดนะพี่จ๋ารอแป๊บนะขนาดนะคะพี่อยู่ที่5นิ้วจ้ะพี่จ๋า 5-6 นิ้วโดยประมาณเลยจ้ะพี่เดี๋ยวย่อลงมาหน่อยพี่จะเห็นความชัดเจนขององค์พระนะจ้านี่จ้ะพี่จ๋าอยู่ประมาณนี้เลยพี่ชมดูนะอยู่ประมาณ 5-6 นิ้วค่ะแล้วก็ความสูงขององค์พระนะคะพี่จะอยู่ที่9นิ้วค่ะพี่ขาจนถึงฐานสุดท้ายนะคะ8นิ้วกว่าๆค่ะโดยประมาณค่ะพี่ขาตามนี้เลยค่ะพี่ค่ะองค์นี้นะคะพระพุทธเจ้าปางทรมานตนนะคะพี่ขานี่ค่ะก่อนท่านจะบรรลุนะคะพี่บรรลุนิพพานเนาะนะคะพูดผิดต้องขออภัยนะคะพี่พยายามบรรยายอยากให้พี่เห็นภาพอะจ้ะพี่จ๋าจ้ะ 1,500 ค่ะพี่ค่าจัดส่งที่100 บาทเป็น 1,600 จ้ะพี่จ๋าค่ะพี่ท่านใดชอบแล้วนะคะพี่ขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้โทรมาสอบถามข้อมูลจากแม่ค้าได้ฝากเบอร์โทรอีกครั้งค่ะ 0626172609 นะคะขอบคุณมากเลยค่ะทุกท่านเลยนะคะที่แนะนำแม่ค้ามานะไว้ทานน้ำเยอะๆนะเสียงแหบแล้วไม่น่าฟังขออภัยนะจ๊ะพี่ค่ะมาชมพระโปรโมชั่นของเราองค์ละ300นะจ๊ะพี่เริ่มที่องค์แรกกันก่อนเลยปิดตาหลวงปู่ไข่จ้ะนี่ข้างหลังลงทองแบบนี้นะคะ300 บาท EP ที่67นะคะพี่โปรโมชั่นเรายังมีนะคะ300 บาทจ้ะค่ะพี่ขา300 บาทนะจ๊ะขออภัยนะแม่ค้าขยับไฟนะคะต่อไปนะคะพี่เป็นพระสมเด็จเลี่ยมมาแบบนี้จ้า EP นี้สมเด็จไม่มีนะจ๊ะมีน้อยรู้สึกว่ามีองค์เดียวค่ะพี่ค่ะ จ้ะพี่จ๋า300 บาทจ้า300 บาทนะจ๊ะองค์นี้300 บาทจ้ะพี่300 บาทค่ะพี่ขา ค่ะต่อไปนะคะพี่ เป็นพระเลี่ยมนะคะพี่พระเลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะพี่นี่ค่ะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาหลวงพ่อกวยเนาะนี่จ้ะ เนื้อหาแบบนี้จ้ะพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยเลยขึ้นคอได้เลยจ้ะพี่จ๋า300 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่300 บาทจ้าต่อไปนะคะพี่อันนี้แม่ค้าไม่ทราบที่เลยจ้ะพี่ ไม่ทราบที่นะคะพี่ขาต้องขออภัยด้วยเลยจ้ะ เป็นแบบนี้นะคะพี่ขาเนื้อแบบนี้นะ300 บาทจ้ะพี่จ๋า300 บาทต่อไปนะคะพี่เป็นสิวลีหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาสิวลีนะพระสิวลีหลวงพ่อกวยอันนี้อุดกิ่งนะคะพี่มีเสียงกิ่งดังนะคะอุดกิ่งมีเสียงดังมีเสียงกิ่งนะจ๊ะพี่จ๋า300 บาทจ้า300 บาทนะจ๊ะพี่300 บาท ต่อไปนะคะพี่ขออภัยนะขอแม่ค้าดื่มน้ำหน่อย ต้องขออภัยพี่ๆค่ะ ค่ะต่อไปนะคะพี่ขาเป็นขุนแผนจ้ะพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะ องค์นี้สวยมากเลยพี่ ดูสิข้างหลังยังชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่ขาชัดเจนมากเลย300 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า300 บาท ค่ะต่อไปยังเป็นขุนแผนอยู่นะคะพี่ขานี่ค่ะ หลวงปู่ทิมนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่ ค่ะ300 บาทจ้ะพี่300 บาทนะจ๊ะ ค่ะพี่ต่อไปนะคะเป็นสิวลีหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขา สิวลีหลวงปู่ทิมนะคะนี่ค่ะด้านหลังเป็นอย่างนี้จ้ะ300 บาทจ้ะพี่300 บาทนะจ๊ะจ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นขุนแผนสีทองนะคะพี่ขาด้านหน้าเป็นสีทองพระผ่านการใช้งานมานะคะพี่ข้างหลังฝังตะกรุดนะคะฝังดอกนะจ๊ะพี่จ้ะ300 บาทจ้าพี่300 บาท ค่ะพี่ขาขออภัยนะคะ ขอขยับแป๊บหนึ่ง จ้านี่จ้ะพี่หลวงพ่อทาค่ะพี่ขาเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทารุ่นแรกนะจ๊ะพี่ถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดนะคะถ้าจำผิดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะค่ะ300 บาทจ้ะสำหรับหลวงพ่อทานะคะ ด้านข้างองค์พระค่ะ ข้างนะคะพี่ขา300 บาทจ้าจ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่ เป็นนี่จ้ะปิดตาหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลนนะจ๊ะพี่องค์นี้ไม่ได้เลี่ยมนะจ๊ะพี่ จ้ะ300 บาทจ้ะพี่จ๋า300 บาทนะองค์นี้ไม่ได้เลี่ยมนะจ๊ะพี่300 บาทจ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นปิดตาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่พิมพ์สองหน้านะหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะคะพี่ขานี่เนื้อแบบนี้นะจ้ะ300 บาทจ้ะพี่จ๋า300 บาท ค่ะพี่ต่อไปนะคะพี่ขาเป็นนี่จ้า หลวงพ่อเงินห้วยเขนฐานฝูงนะจ๊ะพี่ หมุนรอบๆองค์พระนะจ๊ะพี่ใต้ฐานองค์พระจะมีอย่างนี้ค่ะมียันอุค่ะอันนี้องค์หนึ่งนะคะองค์ที่หนึ่งนะคะฐานฝูงค่ะองค์ที่สองนะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ อันนี้พิมพ์ฐานเตี้ยนะคะพี่ขาต้องขออภัยนะเป็นแบบนี้จ้ะพี่ นี่จ้ะ ใต้ฐานเป็นยันอุเหมือนกันนะคะพี่ชอบองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองนะบอกแม่ค้าได้นะจ๊ะพี่จ๋าบอกแม่ค้าได้จ้ะ จ้ะพี่ต่อไปนะคะพี่ขาอันนี้ค่ะชมนี่จ้ะปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวจ้ะพี่นี่จ้ะ300 บาทจ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ300 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า300 บาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ปิดตาหลวงปู่ทิมนะ ค่ะพี่ปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะพี่ค่ะ300 บาทจ้าพี่300 บาทนะจ้ะ ค่ะต่อกันเลยนะคะพี่ขาเมื่อกี้ปิดตาหลวงปู่ทิมไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะนี่ค่ะเป็นไม่ทราบที่นะคะพี่องค์ที่หนึ่งนะแม่ค้าไม่ทราบที่นะจะบอกพี่ไม่ถูกเลยเป็นที่ไหนเนาะต้องขออภัยนะคะพี่ EP นี้มีหลายองค์ค่ะไม่ทราบที่นะคะพี่องค์ที่หนึ่งนะคะ300จ้า ต่อไปนะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะองค์ที่สองนะคะอันไหนที่แม่ค้าไม่ทราบคือไม่ทราบจริงๆนะพี่ขาไม่ทราบจริงๆค่ะองค์ที่สองนะคะพี่ขาองค์ที่สองนะใต้ฐานองค์พระจะเป็นอย่างนี้จ้ะองค์ที่สองนะคะไม่ทราบนะคะ องค์ที่สามจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบที่นะคะพี่ว่าเป็นสำนักไหนนะคะหลวงพ่อองค์ไหนแม่ค้าไม่ทราบจริงๆจ้ะ องค์ที่สามนะจ๊ะพี่จ๋าองค์ที่สามนะต่อไปค่ะพี่เป็นองค์ที่สี่จ้ะพี่จ๋าที่ไม่ทราบนี่ไม่ทราบจริงๆนะจ๊ะพี่จ้าองค์ที่สี่นะคะพี่ท่านใดทราบนะคะบอกได้นะคะค่ะขอบพระคุณนะคะพี่จ๋าไม่ทราบต่อไปนะคะพี่อันนี้พอจะทราบนะคะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาถ้าผิดต้องขออภัยจริงๆนะคะพี่เพราะพระเก่ามากค่ะด้านหลังเป็นฟิวรี่นะคะพี่ต้องขออภัยนะถ้าแม่ค้าพูดผิดต้องขออภัยนะคะถ้านัดพูดผิดต้องขออภัยนะคะพี่ต่อไปเป็นพระรอดจ้ะพี่พระรอดนะจ้ะ นี่จ้ะพี่จ๋าเลี่ยมมาแบบนี้300จ้ะพี่300ต่อไปเป็นพระซุ้มกอค่ะพี่พระซุ้มกอนะอันไหนแม่ค้าทราบแม่ค้าจะบอกนะจ๊ะพี่ทราบเล็กๆน้อยๆก็บอกจ้ะนี่จ้ะซุ้มกอจ้ะต่อไปนะคะพี่ขาเป็นพระบุหนังนะจ๊ะพี่บุหนังนะมีคราบกุเดิมๆแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า300 บาทจ้า300 บาทนะจ๊ะพี่ต่อไปนะคะพี่ขา อันนี้ก็ไม่ทราบที่เช่นกันค่ะ บุเงินมาแบบนี้นะคะพี่ขาใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้นะ300 บาทจ้ะพี่จ๋า300 บาทจ้ะพี่ อันไหนแม่ค้าไม่ทราบแม่ค้าก็บอกว่าไม่ทราบนะคะพี่ต้องขออภัยนะนัดไม่ได้ทราบทั้งหมดเลยค่ะพี่ขาองค์นี้นะจ๊ะพี่หล่อโบราณนะคะไม่ทราบที่นะคะพี่จ้ะ เวลาพี่จะเช่าซื้อพี่บอกเลยนะคะว่าองค์ไหนนะคะที่แม่ค้าไม่ทราบเลยค่ะแล้วก็ EP พี่ช่วยรบกวนพี่จำ EP ให้แม่ค้าหน่อยนะคะพี่ขาอันนี้เป็นปิดตาค่ะพี่ ปิดตาลงทองไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่แม่ค้าไม่ทราบจริงๆนะจ๊ะ จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ ต้องขออภัยนะคะพี่บางครั้งความรู้มีน้อยค่ะพี่ นี่ค่ะเป็นปิดตาค่ะพี่ นี่หล่อปิดตานะคะมีหลายองค์มากเลยค่ะ ไม่ทราบเช่นกันนะคะพี่ว่าของสำนักไหนนะคะไม่ทราบจริงๆค่ะพี่นี่ค่ะ300จ้ะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อทบหล่อโบราณจ้ะพี่จ๋า อย่างนี้พอทราบนะจ๊ะพี่หลวงพ่อทบนะจ๊ะพี่หล่อโบราณนะ300ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่ นะจ๊ะพี่จ๋า300จ้ะต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่เนื้อเงินยวงนะจ๊ะพี่เก่าแบบนี้นะ ค่ะด้านข้างค่ะด้านหลังองค์พระค่ะ ด้านข้างนะคะใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะ ค่ะพี่ขา300จ้ะพี่300นะจ๊ะพี่จ๋า ค่ะ300จ้ะ พี่ท่านใดโทรเข้ามานะคะต้องขออภัยนะคะพี่แม่ค้ากำลังไลฟ์อยู่นะ ค่ะพี่ขาต่อไปนะคะเป็นนี่ค่ะ กุวัดท่ามะไฟค่ะพี่ขากุวัดท่ามะไฟนะคะพี่300จ้ะพี่จ๋า300นะจ๊ะพี่จ๋าค่ะ สวยๆแบบนี้ค่ะพี่300เท่านั้นจ้ะพี่จ๋า ค่ะ ต่อไปนะคะพี่พระโปรโมชั่นนะหมดลงแล้วต่อไปมาชมพระมีราคาหน่อยนะจ๊ะพี่เริ่มที่ปิดตาวัดอนงจ้ะพี่นี่ จ้ะ ข้างหลังมีจานแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่วัดอนงขออภัยค่ะองค์จิ๋วมากเลยค่ะปิดตาจิ๋วนะจ๊ะแม่ค้าเรียกปิดตาจิ๋วเนาะ จ้ะพี่600จ้ะ พี่พระโปรโมชั่นยังเหลืออีก2องค์จ้ะพี่เหลืออีก1องค์ขออภัยค่ะหลวงพ่อกลวยเลี่ยมแดงนะข้างหลังแบบนี้นะ300จ้ะขออภัยนะจ๊ะพี่แล้วก็มาเริ่มกันที่องค์นี้ก่อนเลยปิดตาวัดอนงนะคะพี่พุงป่องนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่ปิดตาแบบนี้นะมีจานข้างหลังนะเนื้อเมฆสิทธิ์นะ600จ้ะ600จับคู่โปรโมชั่นนะจ๊ะพี่จับคู่โปรโมชั่นอยู่ที่1,000จ้ะ องค์ละ600คู่ละ1,000หลวงปู่ทวดเบตงค่ะลงทองแบบนี้ค่ะพี่ขาลงทองแบบนี้ค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ ค่ะ600จ้ะพี่600จับคู่นะ1,000จ้ะ จ้ะต่อไปนะคะพี่เป็นไม่ทราบที่ค่ะ นี่ค่ะหล่อโบราณนะคะคล้ายๆหลวงพ่อทบนะคะพี่600จ้ะพี่600นะจ๊ะพี่นี่ จ้ะ องค์ละ600ถ้าซื้อจับคู่นะจ๊ะพี่เหลือคู่ละ1,000นะจ๊ะพี่600ต่อไปค่ะเป็นนี่ค่ะหลวงพ่อ กลวยจ้ะพระครูกลวยของเราเนี่ยจ้ะพี่จ๋านี่จ้ะ600เช่นกันค่ะเลี่ยมหนาๆนะคะพี่ซื้อจับคู่นะ ก็จะเหลือที่ คู่ละ1,000ค่ะพี่ขา ค่ะต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่หลวงปู่ทวดนะ นี่ค่ะ600จ้ะ600นะพี่ซื้อจับคู่ได้เลยนะคะจะได้เหลือองค์ละ500ค่ะพี่ขานี่ค่ะ ระบบโอนเงินส่งฟรีนะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะพี่ขานี่ ไม่ทราบที่นะคะ600จ้ะ600เก่าๆแบบนี้นะจ๊ะไม่ทราบที่ นี่ค่ะ หลวงปู่ฝีค่ะหลวงปู่ฝีนะคะพี่นี่ ค่ะพี่ขานี่ จังหวัดนครสวรรค์นะคะพี่หลวงปู่ฝีนะจ้ะ600จ้ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อคงนะคะพี่ขาหลวงพ่อคงนะ600เช่นกันค่ะพี่ขานี่ค่ะฉะเชิงเทรานะคะ600จ้ะ ค่ะพี่ แป๊บนึงนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นกระไหล่ทองนะคะหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีค่ะ600จ้ะพี่จ๋า600จ้ะ ต่อไปนะคะพี่เป็นอัลปาก้าค่ะหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ออกวัดขนอนเหนือนะจ๊ะพี่จ๋าอยุธยานะหลวงพ่อพรหมนะ600จ้ะอัลปาก้านะจ๊ะพี่อัลปาก้านะ600ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพุทธซ้อนหลังเจดีย์นะคะพี่หลวงปู่ทวดแล้วก็อาจารย์ทิมนะคะหลังเป็นเจดีย์นะคะพิมพ์นี้นะคะ ค่ะ600จ้ะพี่จ๋าคู่ละ 1,000 อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆจ้ะต้องขออภัยพี่ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋า600เช่นกันค่ะพี่นี่ค่ะ วัดอินค่ะพี่ค่ะวัดอินเนาะเห็นไหมคะไม่ทราบแต่เป็นวัดอิน600จ้ะพี่600ค่ะ ต่อไปหลวงพ่อเนื่องไม่ใช่ค่ะหลวงพ่อบุญเรืองค่ะหลวงพ่อบุญเรืองนะพี่ท่านใดทราบนะ600จ้ะ600ค่าจัดส่งนะคะพี่ที่50 บาทนะถ้าพี่ซื้อจับคู่นะลดทันทีเลยจ้ะลดทันทีเลยนะจ๊ะพี่ ค่ะพี่ขาต่อไปนะคะนี่ค่ะเป็นหลวงปู่ศิลาค่ะพี่ปิดตานะคะพี่ขออภัยค่ะปิดตานะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูเนื้อข้างในนะคะ ขออภัยนะคะพี่ช้าหน่อยนะกลัวพระจะมีอะไรอะพี่กลัวพระจะมีตำหนิอะพี่ค่อยๆแกะ เขาเก็บมาอย่างดีเลยพี่ แน่นมากเลย องค์พระแน่นในกล่องมากเลยค่ะปิดตานะคะพี่ ปิดตานะหลวงปู่ศิลานะคะพี่รุ่นเมตตานะคะพี่นี่ มาพร้อมกล่องเลยจ้ะพี่มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยจ้ะพี่ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยแม่ค้าพูดเร็วไปต้องขออภัยนะคะพี่ขาเพราะเวลาการทำงานในวันที่เราไลฟ์อะค่ะพี่ใช้เวลามากๆพี่ดูก็จะเบื่อค่ะแม่ค้าคิดอย่างนั้นนะคะเลยก็ใช้เวลาไม่เยอะ จ้ะพี่นี่ค่ะหลวงปู่ศิลานะคะพี่ปิดตามหาลาภนะเมตตานะคะพี่มี มาอย่างนี้ชัดเจนค่ะ600ค่ะพี่600ค่ะต่อไปนะคะพี่ขา ไปนะ นี่ค่ะ ผงยาค่ะพี่ผงยานะ แกะเป็นพ่อแก่นะคะ พี่หลวงปู่บุญนะคะ พี่เป็นแบบนี้นะ600จ้ะขึ้นคอได้เลยจ้ะพี่สวยมากเลย600จ้ะ ค่ะพี่ต่อไปเป็นถุงเป็นพระถุงเป็นชุดนะจ๊ะพี่จ๋าหลวงปู่โตนะคะ พี่ข้างในมีปิดตา พร้อมฝังกระจายแล้วแบบนี้จ้ะพี่ นี่แบบนี้จ้ะพี่ยกชุดเลยอ่ะพี่ของหลวงปู่โตนะคะ มีฝังกระจายมีหลวงปู่โตด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเนี่ยแม่ค้าให้ชมนะทีละชิ้นนะจ๊ะพี่นี่ทีละชิ้นเลยนี่จ้ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่หนึ่งองค์นะ ยกชุดนะ แล้วก็มีชัยวัฒน์จ้ะพี่องค์เล็กๆเลยพี่ชัดไหมองค์เล็กๆเลยจ้ะพี่เนี่ย ชัยวัฒน์นะจ๊ะพี่ต้องขออภัยพี่นะนี่จ้ะ ชัดเจนเลยจ้ะของหลวงปู่โตนะ พร้อมด้วยฝังกระจายจ้ะพี่หลวงปู่โตนะคะพี่นี่สวยงามมากเลย เป็นนวะนะคะ มียันครบเลยจ้ะยกชุดเลยจ้ะได้ทั้งถุงนี่นะจ๊ะทั้งถุงเลยเนี่ยทั้งถุงเลยพี่คุ้มมากเลยนะจ๊ะพี่เนี่ยนะ700จ้ะพี่ EP นี้700เท่านั้นจ้ะพี่จ๋านะ บูชาไปเครื่องรางร้านแม่ค้านะ สวยงามจ้ะพี่ ขออภัยนะคะพี่เนี่ยเวลาจะหมดอีกแล้วนะคะ ก็รีบพูดเลยต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ700จ้ะ พี่ชมนิดหน่อยหลวงปู่ทวดนะคะ ใส่กรอบทองจิวเวลรี่นะคะ พี่สวยงามแบบนี้นะคะพี่700ตามด้วยหลวงปู่ไข่หน้ากากทองค่ะพี่ขาวัดเชิงเลนนะคะ ข้างหลังเป็นแบบนี้มีจานนะคะ ใส่กรอบเรียบร้อยค่ะ700ตามด้วยสมเด็จจ้ะพี่สมเด็จนะจ๊ะพี่ สวยๆแบบนี้กรอบทองจิวเวลรี่นะคะ พี่เน้นย้ำนะกรอบทองจิวเวลรี่กรอบทองจิวเวลรี่แม่ค้าเน้นย้ำ ค่ะ700จ้ะ ฝากล็อกเก็ตจ้ะล็อกเก็ตนะจ๊ะพี่ล็อกเก็ตมาพร้อมกล่องแบบนี้กล่องเหลืองๆกำมะหยี่นะหลวงพ่อกล้วยชัยนาทของเรานะจ๊ะพี่นะมีหลวงพ่อไปไหนด้วยอุ่นใจทุกที่ข้างหลังเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ๋า700นะคะรีบมากๆเลยจะหมดเวลาจ้ะพี่นี่ชัดเจนอย่างนี้จ้ะพี่700ขอภาพเพิ่มเติมทางไลน์ได้จ้ะพี่นะคะ ค่ะจิตรดาจ้ะจิตรดาจ้ะพี่จ๋า EP นี้ลดสุดๆไปเลยจ้ะ700ข้างหน้ามีตาแบบนี้จ้ะพี่ข้างในเป็นแบบนี้เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูอีกทีกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลนะคะพี่ด้านข้างด้านหลังจ้ะเป็นแบบนี้จ้ะพี่777ตอง7พี่ท่านใดชอบเลขมงคลนะจ๊ะได้เลยจ้ะ700เท่านั้น EP นี้ EP ที่97แม่ค้าขอกราบขอบคุณพี่ๆนะคะ ติดตามรับชมรับฟังนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ กดติดตามเอาไว้นะคะ ท่านใดชมชอบแล้ว ขอบพระคุณค่ะ ไม่ชอบเราผ่านนะคะ พี่ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้แม่ค้านะไว้ทานน้ำเยอะๆขอบคุณค่ะกราบขอบพระคุณจริงๆนะคะ ค่ะขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามานะ เป็นห่วงเป็นใยนะขอบคุณค่ะ ร้านเล็กๆนะคะ แต่เต็มใจกับลูกค้า 100%ค่ะ จริงใจทุกรายการนะคะ จัดส่งจริงทุกรายการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ